สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ประกาศชีวิตเล่ากันต่อ วันนี้นะครับผมว่าผมจะทำทาง วาร์ปมา จาก Nether อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการกลับบ้าน ซึ่ง บ้านเราอยู่ไกลมาก เดี๋ยวผม mark จุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ทำแป๊บหนึ่งนะ นี่ F3 ตำแหน่ง ลบ ลบ 42 28 4 1 6 5 3 ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้อีกรอบ ไปกลับบ้าน โอ้ย ถึงบ้านแล้วทีหนึ่ง ถึงบ้านแล้ว พายมายาวไกลเลย ปึ๊บ จอด ไป เข้าบ้านไปนอนก่อน ปึ๊บ ครับ นอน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  อ่าฮะ เดี๋ยวเราต้องไปอะไรนะ ไปขุด ออบซิเดียน ไม่มีนะ เก็บของก่อน เก็บของก่อนลืม เก็บของ เก็บของ ไม่มีถังน้ำจะไปตักยังไง ถัง นี่ถัง น้ำ เอาน้ำ เอาน้ำ <coughs> ฮึบ เห็นเรามี โอ้ใส่เกาะเล็กด้วย นี่ไง ออฟซิเดียน อ๋อ ตรงนี้มีน้ำอยู่แล้วเหรอ มันกลายเป็นนี้ให้หมดก่อน โอ้ครบแล้ว เราได้มา20ก้อน ครบพอดี เดี๋ยวเราต้องไปประตูนรกก่อน เอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปที่นู่นก่อน เดี๋ยวเราต้องไปที่นู่น เอาหินไปสร้างด้วย เราจะไปสร้างบ้านที่นู่นอยู่แป๊บหนึ่งก่อน ครับ แป๊บเดี๋ยวผมตัดไป ถึง jungle เลย โอเค มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง ห้องเล็กๆไว้แถวนี้ก่อน สร้างห้องเล็กๆก่อน แล้วเราค่อยขยายเอาที่ไว้สำหรับประตูนรกที่ ของเราอะ ตรงนี้ดีไหมเนี่ย ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ก็ได้วะ ไม่พอ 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 ปึ๊บ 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 หินหมด เสร็จปุ๊บเราก็ขุดเตรียมพื้นที่สำหรับวาง obsidian ปึ๊บ โอ้ยไม่พอต้องทำอีกชั้นหนึ่ง ทำอีก2ชั้นด้วยไม่ใช่ชั้นเดียว เอ้ยชั้นเดียวก็พอแล้วมั้ง ชั้นเดียวโอเคชั้นเดียว เสร็จปุ๊บก็วาง obsidian ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดปิด นอนก่อนเลยนอน เราลืมเอาไฟแช็กมา เชฟหายแล้ว ต้องกลับบ้านไม่เอาใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเอาไฟแช็กแป๊บนึง โอ้ยถึงบ้านแล้วทีนึงไปมาไปกลับตั้งนานแล้วโห แม่งโคตรไกลเลย เอา ไฟแช็ก ไฟแช็ก ไฟแช็กอยู่ไหน นี่ ต้องกลับไปอีกแล้ว โอ้ย ไป โอ้ยถึงสักทีหนึ่ง แม่งอยู่ไกลกันชิบหายเลย ไฟแช็ก ปึ๊บ เราต้องไปทำทางข้างใน Nether ด้วย เอ้า ไม่วาร์ปสักทีวะ ว่าอยู่จนปวดหัวแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไม่วาร์ปวะ โอ้กว่าจะวาร์ป แล้วมาอยู่ไหนอะเนี่ย ไม่อยู่กลางเลยตรงนี้วะเนี่ย น่าจะหาพิกัดยังไง เดี๋ยวเรากลับ <coughs> ไปที่บ้านก่อนแล้วกัน นี่ครับ ถึงบ้านแล้วที เดี๋ยวเราต้อง นี่ผม จดพิกัดไว้แล้ว -423 หารด้วย8มันเท่ากับ52 1665 หาร8มันเท่ากับ208กว่า เดี๋ยวเราไปหาพิกัดนี้ใน Nether ไปหาพิกัดนี้ใน Nether กัน เตรียมบล็อก เตรียมบล็อก มีบล็อกอะไรเอามาก่อน พิกัดเท่าไหร่นะ52กับ208ตอนนี้อยู่ที่-37ต้องไปทางไหนวะ ต้องไปทางนู้น เดี๋ยวค่อยปักท็อต ไว้ ไปเอาของด่วน แล้วมาเกิดไหนอะ อ๋อ โอ้ สเกลเต็มหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวเราตัดภาพไปเอาของเลยดีกว่า โอ้ยท่านผู้ชมเก็บได้สักที อุตส่าห์สร้างบันไดลงมา โอ้ย สร้างยากเกิน โอ้ย เสียงแก๊สก็เยอะเหลือเกิน เนาะติดอีก โอ้ย ไป ถูกปะเนี่ย ลบ น่าจะถูกละ นี่ต้องมาทางนี้ เนี่ยท่านผู้ชมครับที่สุดเราก็เจอประตูนั้นแล้วครับ สร้างมาตั้งนาน โอ้ เอ้ามาเกิดไหนอีกเนี่ย สร้างตรงนู้นมาโผล่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ยังไม่ได้จุด เราไปพังตรงนั้นก่อน กว่าจะเจอ โคตรนานเลย โอ้ซอมบี้เต็มเลย ปั๊มออบซิเดียนได้เลยเนี่ย โอ้ยถึงสักทีหนึ่ง ไหนดูสิ ใช่ไหม โอเค โอ้แก๊ส ไปยัง สร้างที่กำบังไว้ก่อน ฮึบ ฮึบ โคตรไกลเลย โอเคได้แล้ว โอเคครับ งั้น part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้สวัสดีครับ